ข่าวด่วน เป๊กผลิตโชค ถูกมีดฟันบาดเจ็บ เมื่อเวลา 0:30 น.วันที่ 3 สิงหาคม เจ้าหน้าที่สอบสวนสน.หัวหมาก รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธมีด มีผู้บาดเจ็บ ภายในปั๊มน้ำมัน บางจาก ซอยรามคำแหง 76 ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาสาสมัครมูลนิธิสยามร่วมใจ ได้รีบรุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ภายในบริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าว พบผู้ได้รับบาดเจ็บคือ นายผลิตโชค อัยนบุตร หรือเป๊กผลิตโชค วัย 40 ปี นักร้องนักแสดงชื่อดัง มีบาดแผลฉกรรจ์ถูกอาวุธมีดฟันเข้าที่บริเวณใต้คางหนึ่งแผล ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเร่งนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมิติเวช ส่วนผู้ก่อเหตุไม่หนีไปไหน ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ทราบชื่อต่อมาคือ นายชุติเทพขุนสูงเนิน อายุ 21 ปี พร้อมของกลางอาวุธมีดพร้าสั้น ยาว 20 เซนติเมตร หนึ่งเล่มที่ใช้ก่อเหตุ ถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก สอบสวนเบื้องต้นทราบว่า ก่อนเกิดเหตุ นายชุติเทพ ผู้ก่อเหตุ ได้ขับรถไปรับแฟนจากที่ทำงานมาเพื่อจะกลับบ้าน เมื่อมาถึงปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุ พบมีคนกำลังทะเลาะกัน คล้ายมีอาการมึนเมาอยู่บริเวณท้ายรถกระบะ นายชุติเทพจึงจะเข้าไปช่วยเคลียร์ จู่ๆ นายเป๊กผลิตโชค ได้ปรี่เข้ามาหาผู้ก่อเหตุ ทางผู้ก่อเหตุซึ่งพกอาวุธมีดไว้ป้องกันตัว จึงได้ตวัดอาวุธมีดไปถูกปลายคางนายเป๊กจนได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่แฟนสาวของผู้ก่อเหตุโทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุ ผู้กำกับสน.หัวหมากกล่าวว่า เบื้องต้นอยู่ระหว่างรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติม ซึ่งหลังเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา นายเป๊กผลิตโชคยังไม่ขอให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และจะต้องสอบปากคำนายชุติเทพเพิ่มเติม ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน ส่วนนายชุติเทพถูกแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดโดยไม่รับอนุญาต และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ ดำเนินคดีต่อไป